2 นาทีอาบน้ำมั้ง
สวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมเพชรเดช ว.สังข์ประไพ
เพชรเดชว.สังข์ประไพเมื่อวานเดชเพชรใช่ไหมเดชเพชรชนะไปแล้ววันนี้ถึงคิวเพชรเดชบ้างใครเป็นพี่เป็นน้อง
เดชเพชรเป็นพี่ครับ
อ๋อเขาเป็นพี่เราเป็นน้องนะน้องนี่เกิดก่อนหรือเกิดหลังออกก่อนออกหลัง
ออกหลังครับ
ออกหลังนะครับวันนี้น้ำหนักตัวมาเท่าไหร่
มาเกินปอนด์.2ครับ
ลดนานไหม
ลด20 นาทีได้
20 นาทีก็ผ่านพิกัดผลงานเป็นไงบ้างอ่ะ3ไฟต์หลังของเรา
ครับ ก็ ชนะโนบิตะ ชนะสมิงเดชแล้วก็ชนะโนบิตะแล้วก็ชนะพี่มาใน
โอ้ย3ไฟต์ชนะรวดเลยเหรอ
ไป
5ไฟต์แล้วชนะใครอีกอ่ะ
ชนะน้องอาเล็กแล้วก็เอเทลดาด้วย
โอ้โหผลงานดีทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับพี่เราผลงานก็ดีนะ เขาก็ชนะอย่างเดียว
ครับ
แล้วการฟิตซ้อมกี่วันไฟต์นี้
ซ้อม3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
ครับมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้าง
มีเดชเพชรแล้วก็ยอดกล้าองซาน
โอ้โหก็หลายตัวเลยในเวทไม่เกิน115นะแล้ววันนี้แผนการชก
ก็
วางไว้ยังไงดี
เก็บอาวุธพี่เขา
เก็บ
ครับแล้วก็ค่อย
โต้ เก็บโต้เก็บโต้ไปเรื่อย นะครับมั่นใจความแข็งแรงไหมเอาอยู่เนี่ย
มั่นใจครับซ้อมดี
ซ้อมดีนะร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างเลย
ครับ ครับ
น้ำหนักที่เราทำได้ต่ำสุดตอนนี้คิดว่าน้ำหนักเท่าไหร่
110ครับ
อ๋อ110ก็ทำได้วันนี้ต่อยเท่าไหร่100
112
อ๋อปล่อยขึ้นมาก็กินอิ่มนอนหลับปีนี้เราอายุเท่าไหร่
19
น้ำหนักปล่อยๆก่อนคุมเลย
55 ครึ่งครับ
น้องชายคนที่ไหนเนี่ย
สุราษฎร์
ฝากอะไรแฟนมวยทางสุราษฎร์หน่อยชกคู่เอกช่วง2นะวันนี้
ครับก็ ขอให้พี่น้องชาวสุราษฎร์ช่วยเชียร์ประเทศเท่าเชียร์นะครับคืนนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับ
โอเคขอบคุณครับ แนะนำตัวหน่อยครับน้องชาย
สวัสดีครับผมเพชรสาริตขอสุโขทัยครับ
โอ้โหรายการก็ขึ้นต่อเนื่องเลย
ครับผม
นะครับผลงานหลังๆเป็นไงบ้างครับ3 ไฟต์หลัง
ก็มีผัดแพ้ผัดชนะครับ
เป็นไงบ้างอ่ะแพ้ชนะใคร
ก็ ชนะ
จำคนชนะไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้ครับ
แต่ว่าล่าสุด
ชนะจอมโหดครับแล้วก็ไปแพ้สแกงามครับ
จอมโหดเจริญเมือง muaythai ใช่ไหมแล้วก็ล่าสุดไปพลาดท่าแพ้
ครับผม ไปแพ้น็อกสแกงามครับผม
ไว้ที่ไหนบุยหน้าปะ
บูริน่าครับ
วันนั้นโดนอะไรอ่ะ หมัด
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ทันเห็นครับ <laughs> ครับผม
วูบเลยเหรอ ไม่หมัดก็ศอกนี่แหละใช่ไหมแล้วก็ไฟดับไปเลย
ครับ มัน ครับผม
วันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
110ครับ
วันนั้นต่อยกับสกายงาม 110ก็โดนน็อกไปยก
ครับ ครับผม
2นะครับแล้ววันนี้เนี่ยการเตรียมตัวเป็นยังไงบ้าง
ก็วันนี้เตรียมตัวมาดีครับเพราะรู้ตัวนานครับ
ครับซ้อมอยู่ที่
หมูปิ้งครับ
มีใครมาช่วยปั้มช่วยลงนวม
ก็มีเพื่อนนรินทร์เดชแล้วก็น้องๆในค่ายช่วยกันลุมครับ
นรินเดชกอท่าทรายกอแสงจันทร์นะ
ครับผม ครับผมไหทองคำครับ
หายต้องคำล่าสุดก็ชกที่นี่นี่
ครับผม
นะครับร่างกายไฟนี้เราโอเคไหม
ไฟนี้ก็ 80% ครับ
ยังไม่ร้อย
ยังไม่ลอยครับ
มันติดตรงไหนอ่ะ น้ำหนักเหรอ
ก็มัน น้ำหนักครับ
มันปล่อยขึ้นมา
ครับใช่ครับ
เราเหมือนเวทจะ110 111วันนี้
เวทผม108 ยัง
เฮ้ยจริงเหรอ108 ทำได้เหรอจริงเหรอ
สบายอยู่เลยครับ ครับผม
ตอนต่อยกับพวกแพรวพราวตอนนั้นน้ำหนักอะไร
ก็108ครับ
โอ้ไม่โตขึ้นเลย
ครับผม
2-3 ปีแล้วไม่น้ำหนักเท่าเดิมเลย
ครับ
เป็นนักมวยที่ทำน้ำหนักเก่งมากโควิดทำอะไรเราไม่ได้นะ
ครับผม
น้ำหนักก็เท่าเดิมเป๊ะเลยแล้ววันนี้มาลดเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้มาลด 1.6 ครับ
ครับใช้เวลาลด ครึ่งชั่วโมงได้ไหม
ครึ่งชั่วโมงครับ
แล้วนี่เจอใคร
เจอกับ เดชเพชรหรือเพชรเดช
สักตัวหนึ่งอ่ะ
ครับผมจำ
แฝดเทวดาจากสุราษฎร์
ใช่
เคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
ทั้งพี่ทั้งน้องก็ไม่เคยเจอ
ไม่เคยครับ
แล้วแผนการชกวางไว้ยังไง
ก็ต่อยตามเกมเราครับ
มั่นใจว่าเอาอยู่ไหม
ก็ เอาอยู่ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ตอนนี้
ปล่อยๆ53กว่า
จากจังหวัดอะไรน้องชาย
บุรีรัมย์ครับ
พูดอะไรกับแฟนมวยหน่อย
ก็วันนี้ผลออกมาไงผมไม่รู้นะครับแต่ว่าผมมาเต็มที่ครับวันนี้
โอเคขอบคุณครับเพชรสาริต
ครับ
เดี๋ยวเราเพชรเดช
ปล่อยเท่าไหร่นะ